อย่าขึ้นเรือสายนะครับ นี่กำหนดเรือออกสามโมงครึ่งตอนนี้สามโมงสามสิบสามก็ยังมีผู้โดยสารตกค้างนะครับ นี่สามโมงสามสิบห้าก็ยังมีมาเรื่อยๆนะ ถ้าเป็นท่าเรือของบริษัทเรือเองเนี่ยรอได้นิดๆหน่อยๆนะครับอาจก็เริ่มเก็บของแล้วครับกำลังจะเก็บของเก็บสะพานนะ มีมาเป็นรถกอล์ฟนะครับสามโมงสี่สิบคนไปปรับเวลาท้องถิ่นไม่ได้ปรับเวลาตามเรือนะครับก็มีวิ่งมาอีกสองคนครับ ถ้ามีคนขาดเนี่ยระบบก็จะโชว์ว่ามีใครขาดบ้างกี่คน เจ้าหน้าที่ท่าเรือก็จะไปตามตามท่าเรือว่ามีคนตกค้างอยู่ไหมเงี้ยมาอีกครับสองคนนะ ดูให้จบครับ มีไฮไลท์ตอนจบนะ มาให้ตรงเวลาดีที่สุดครับ ตอนนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะสามโมงสี่สิบห้า สิบห้านาทีจากกำหนดเรือออกนะ ก็ยังรออยู่นะครับ ยังรออยู่อีกนิดนึง น่าจะขาดอีก ตอนนี้ก็คุยกับเจ้าหน้าที่ท่าเรือนะครับ น่าจะยังมีคนขาดอีก สุดท้ายก็เก็บสะพานแล้วครับ ไม่สามารถรอได้มากกว่านี้ เดี๋ยวมาดูว่ายังจะมีคนมาอีกไหม นี่ครับ ไปแล้วจ้า ไม่รอแล้ว